สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่อง108 Story กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่ากันในวันนี้ เป็นเรื่องราวของสงครามเวียดนาม ก่อนที่จะไปรับชมแล้วก็รับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่ากันในวันนี้ เป็นเรื่องราวของสงครามเวียดนาม หรืออีกชื่อหนึ่งว่าสงครามอินโดจีนครั้งที่2และในเวียดนามเรียกกันว่า สงครามต่อต้านอเมริกา หรือเรียกกันง่ายๆว่าสงครามอเมริกานั่นเองครับ เป็นความขัดแย้งในเวียดนาม ลาว กัมพูชา ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2498 จนกรุงไซง่อนถูกยึดเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2518 เป็นสงครามอินโดจีนครั้งที่2และเป็นการต่อสู้ระหว่างเวียดนามเหนือ และเวียดนามใต้อย่างเป็นทางการ เวียดนามเหนือนะครับได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและจีน ประเทศพันธมิตรฝ่ายลัทธิคอมมิวนิสต์อื่น เวียดนามใต้ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ เกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย ไทย และประเทศพันธมิตรฝ่ายต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์อื่น บางคนถือสงครามนี้เป็นสงครามตัวแทนในยุคสงครามเย็น ซึ่งกินระยะเวลาถึง 19 ปีด้วยกัน โดยการมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงของสหรัฐสิ้นสุดลงในปี 2516 และรวมไปถึงสงครามกลางเมืองลาว และสงครามกลางเมืองกัมพูชา ซึ่งจบลงด้วยทั้ง 3 ประเทศได้กลายเป็นคอมมิวนิสต์ในปีพุทธศักราช 2518 ความขัดแย้งเกิดขึ้นจากสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 ต่อคอมมิวนิสต์ ที่นำโดยเวียดมิน ภายหลังฝรั่งเศสถอนตัวออกจากอินโดจีนในปีพุทธศักราช 2497 สหรัฐเป็นผู้ให้การสนับสนุนทางการเงินและทหารสำหรับรัฐเวียดนามใต้ต่อเวียดกง แนวร่วมประชาชนเวียดนามใต้ที่ได้รับคำสั่งจากเวียดนามเหนือริเริ่มการทำสงครามแบบกองโจรในเวียดนามใต้ เวียดนามเหนือยังคงบุกครองลาวในช่วงกลางปี 2493 เพื่อสนับสนุนกบฏ มีการสร้างเส้นทางสายโฮจิมินห์เพื่อส่งกำลังบำรุงและส่งเสริมกำลังให้แก่เวียดกง การมีส่วนร่วมของสหรัฐเพิ่มมากขึ้นในสมัยประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดี ผ่านโครงการกลุ่มที่ปรึกษาความช่วยเหลือทางทหาร MAAG จากที่ปรึกษาการทหารไม่ถึง 1,000 นาย ในปีพุทธศักราช 2502 เพิ่มเป็น 16,000 นายในปีพุทธศักราช 2506 และในปีพุทธศักราช 2506 นั่นเอง เวียดนามได้ส่งทหาร 40,000 นายไปรบกับเวียดนามใต้ เวียดนามเหนือได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างมากจากสหภาพโซเวียตและจีน ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2507 เกิดอุบัติการณ์อ่าวตังเกีย ซึ่งอ้างว่าเรือพิฆาตของสหรัฐ ปะทะกับเรือจู่โจมเร็วของเวียดนามเหนือ สภาสหรัฐตอบโต้โดยผ่านข้อมติอ่าวตังเกียมอบอำนาจให้ประธานาธิบดีลินคอล์น บีจอห์นสัน ในการเพิ่มทหารสหรัฐ ได้ออกคำสั่งให้วางกำลังหน่วยรบเป็นครั้งแรกและเพิ่มจำนวนกำลังพล เป็น 180,000 นาย เมื่อผ่านมาถึงจุดนี้ กองทัพประชาชนเวียดนาม มีส่วนร่วมในการสงครามตามแบบกับกองทัพสหรัฐและเวียดนามใต้ ทุกปีนับจากนั้นมีการเสริมสร้างทหารสหรัฐอย่างมากแม้มีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยกองทัพสหรัฐและเวียดนามใต้อาศัยความเป็นเจ้าเวหาและอำนาจการยิงที่เหนือกว่าดำเนินการค้นหาและทำลาย สหรัฐยังดำเนินการทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ต่อเวียดนามเหนือและลาว การรุกตุดยวน ในปี 2511 แสดงถึงการขาดความคืบหน้าด้วยหลักนิยมนี้โดยเวียดกงและกองทัพประชาชนเวียดนามขนาดใหญ่ตลอดทั้งปีนั้น การสนับสนุนสงครามในประเทศของสหรัฐเริ่มลดลงกองทัพสาธารณรัฐเวียดนามขยายขนาดหลังปล่อยปละละเลยก่อนหน้านี้ ภายหลังจากตรุษยวน และยึดแบบตามหลักนิยมสหรัฐในปีนั้นเวียดกงเสียไพร่พลไปถึง 50,000 นาย โครงการฟีนิกซ์ของสำนักข่าวกรองกลางยิ่งลดระดับสมาชิกสภาพและขีดความสามารถของเวียดกงเมื่อถึงสิ้นปี เวียดกง ลดปฏิบัติการกองโจร และเพิ่มความจำเป็นสำหรับการใช้ทหารตามแบบ กองทัพประชาชนเวียดนามจากเวียดนามเหนือในปี 2512 เวียดนามเหนือประกาศตั้งรัฐบาลปฏิวัติชั่วคราวในเวียดนามใต้ ในความพยายามให้เวียดกงมีฐานะระหว่างประเทศมากขึ้น แต่กองทัพประชาชนเวียดนามเริ่มการสงครามผสมเหล่ามากขึ้น เมื่อปี 2513 เวียดกง ไม่หลงเหลืออีกต่อไป ปฏิบัติการนี้ข้ามเขตแดนของประเทศโดยลาวถูกเวียดนามเหนือบุกครองตั้งแต่แรก ส่วนกัมพูชา เวียดนามเหนือใช้เป็นเส้นทางเสบียงเริ่มตั้งแต่ปี 2510 เส้นทางผ่านกัมพูชาเริ่มถูกสหรัฐทิ้งระเบิดในปี 2512 ส่วนเส้นทางลาวถูกทิ้งระเบิดหนักตั้งแต่ปี 2517 การโค่นสมเด็จพระนโรดม สีหนุ โดยสมัชชาแห่งชาติกัมพูชา ส่งผลทำให้กองทัพประชาชนเวียดนามเข้ารุกรานประเทศตามคำขอของเขมรแดง ทำให้เกิดสงครามกลางเมืองในกัมพูชาบานปลาย และการบุกครองตอบโต้ของสหรัฐและกองทัพสาธารณรัฐเวียดนาม ในปี 2512 หลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐริชาร์ด นิกสัน มีการเริ่มต้นนโยบายการแผลงเป็นเวียดนาม ซึ่งแสดงถึงความขัดแย้งที่มีกองทัพสาธารณรัฐเวียดนาม ซึ่งขยายขนาดเป็นคู่ขัดแย้งมากขึ้น ส่วนกำลังของสหรัฐลดบทบาทลง และยิ่งเสียขวัญมากขึ้น จากการต่อต้านในประเทศและการเกณฑ์คนได้ลดลง กำลังภาคพื้นของสหรัฐส่วนใหญ่ถอนออกไปเมื่อต้นปี 2515 และการสนับสนุนจำกัดอยู่ที่การสนับสนุนทางอากาศ และการสนับสนุนด้วยปืนใหญ่ และการส่งยุทธภัณฑ์ของกองทัพสาธารณรัฐเวียดนาม ด้วยการสนับสนุนของสหรัฐ ยุติการรุกของกองทัพประชาชนเวียดนาม ด้วยยานยนต์ใหญ่ที่สุดและครั้งแรกระหว่างการรุกอีสเตอร์ ปี 2515 แต่กองทัพสาธารณรัฐเวียดนามก็ไม่สามารถยึดคืนดินแดนทั้งหมดกลับมาได้ ทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ทางทหารที่ลำบาก ข้อตกลงสันติภาพกรุงปารีส เดือนมกราคม 2516 เป็นการถอนกำลังของสหรัฐทั้งหมด และการผ่านคำแปรยติเคสเชิร์ตของรัฐสภาสหรัฐ ในวันที่ 15 สิงหาคม 2516 ยุติการให้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการทหารของสหรัฐอย่างเป็นทางการ ข้อตกลงสันติภาพล้มแทบทันที และการต่อสู้กินเวลาต่อไปอีก 2 ปี กรุงพนมเปญเสียให้เขมรแดงในวันที่ 17 เมษายน 2518 และระหว่างการรุก ฤดูใบไม้ผลิ กองทัพประชาชนเวียดนามยึดกรุงไซง่อนได้ในวันที่ 30 เมษายน เป็นการยุติสงคราม ประเทศเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้รวมเข้าด้วยกันในปีถัดมา การสู้รบมีขนาดใหญ่มาก ในปีพุทธศักราช 2513 กองทัพสาธารณรัฐเวียดนามเป็นกองทัพขนาดใหญ่ อันดับที่ 4 ของโลก กับกองทัพประชาชนเวียดนามนั้นมีขนาดใกล้เคียงกัน โดยมีทหารประจำการประมาณ 1 ล้านนาย สงครามได้ก่อเกิดความสูญเสียต่อมนุษยชาติอย่างมหาศาล ในแง่ของการเสียชีวิต การประมาณจำนวนทหารและพลเรือนเวียดนามที่เสียชีวิต มีตั้งแต่ 966,000 คน ถึง 3.8 ล้านคน ชาวเขมรประมาณ 275,000 ถึง 310,000 คน ชาวลาว 20,000 ถึง 62,000 คน และทหารสหรัฐ 18,220 คน และอีก 1,626 คน ยังสูญหายในหน้าที่ ความแตกแยกระหว่างจีน โซเวียต เกิดขึ้นอีกครั้ง หลังสงบไปในช่วงสงครามเวียดนาม ความขัดแย้งระหว่างเวียดนามเหนือ และพันธมิตรเขมร ในราชรัชถาภิบาล รวบรวมชาติกัมพูชา และกัมพูชาประชาธิปไตย ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่ เริ่มต้นเกือบทันที ด้วยการตีโฉบฉวยชายแดน โดยเขมรแดง จนสุดท้ายบานปลาย เป็นสงครามกัมพูชาเวียดนาม กองทัพจีนบุกครองเวียดนามโดยตรงในสงครามจีนเวียดนาม ซึ่งความขัดแย้งตามชายแดนที่เกิดขึ้นตามมา ยืดเยื้อถึงปี 2534 ต่อมาเวียดนามต่อสู้กับการก่อการกำเริบใน 3 ประเทศ การสิ้นสุดของสงครามและการเริ่มต้นใหม่ ของสงครามอินโดจีนครั้งที่ 3 เร่งให้เกิดชาวเรือเวียดนาม และวิกฤตผู้ลี้ภัยอินโดจีนที่ใหญ่กว่า ซึ่งมีจำนวนผู้ลี้ภัยหลายล้านคนออกจากอินโดจีน ส่วนใหญ่มาจากประเทศเวียดนามใต้ โดยมีการประมาณการ 250,000 คนที่เสียชีวิตในทะเล ภายในสหรัฐ สงครามได้ก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า กลุ่มอาการเวียดนาม ซึ่งเป็นความเกลียดของสาธารณชน ต่อการมีส่วนร่วมทางการทหารในต่างประเทศของสหรัฐ ซึ่งรวมถึงคดีวอเตอร์เกต ส่งเสริมวิกฤตความเชื่อมั่นที่ส่งผลต่อสหรัฐในคริสตทศวรรษ 1970 นี่คือการเกิดขึ้นของสงครามเวียดนาม ที่แปลเปลี่ยนกลายเป็นสงคราม และมีตัวแปรที่สำคัญจากสหรัฐ ได้นำมาฝากกันกับช่องทางของเล่าเรื่อง108นะครับ ถ้าหากคุณชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เรานำเรื่องราวอะไรมาเล่า มานำเสนอกันอีก ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับ EP หน้าเราจะนำเรื่องราวอะไรมานำเสนอกันอีก อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ